อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องใบอุ๋งชาแนล วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาทำละครสั้น วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำละครสั้น FC เรื่อง เด็กไม่ชอบกินผัก เย่เย่เย่ไปดูกันเลย ฮายวันนี้เนี่ยฉันเนี่ยเหนื่อยการดูวิวจังเลย ตื่นโคตรเช้าเลยไม่รู้ว่าเด็กเป็นตื่นกันยังนะ งั้นฉันเนี่ยเข้าไปดูเด็กดีกว่า ลูกจ๋า อะไรคะแม่ แม่ขออนุญาตนั่งด้วยนะ ค่ะคุณแม่ แม่อยากจะถามอะไรหน่อย อะไรคะคุณแม่ วันนี้จะกินอะไรจ๊ะ วันนี้หนูขอกินแซนด์วิชค่ะ ขอผักเยอะๆเลยนะคะ ไม่หนูไม่เอาผักนะคะแม่ วันนี้หนูขอเอาเป็นพิซซ่าละกัน แต่พิซซ่ามันมีผักนะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่สั่งให้ ไม่เอาค่ะแม่ไม่เอา ไม่เอาแล้วเอาเป็นอะไรดีอะเอาเป็นขนมก็ได้ค่ะ ขนมข้างบ้าน โอ้ยหนูนี่ไม่กินผักเลยนะเนี่ย ระวังเถอะ เดี๋ยวจะอึไม่ออกหอหนูอึออกอยู่แล้ว ไปซื้อกับข้าวให้ลูกดีกว่า เฮ้ย ช่วงนี้ แบ๊วไม่ค่อยกินผักเลยแฮะ ไปดีกว่า นี่ไง เซเว่นมีแต่ผักทั้งนั้น แค่ผักชีอันเดียวก็ไม่กิน เฮ้ย จ้าจ้าเอาแซนด์วิชจ้า แซนด์วิชใส่ผักเยอะๆเลยนะจ้าเว็บเลย ได้จ้า นี่จ้า โอ้ย ได้จ้าแป๊บนึงนะจ้า ขออนุญาตนะคะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เฟรนช์ฟรายไม่มีไม่เอา งั้น ฉันขอเอาเป็น งั้นฉันขอกินน้ำผักนิดนึงนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวทำให้นะคะแป๊บนึงค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กรุณาเชิญออกจากเซเว่นได้เลยค่ะ กรุณาเชิญรับใหม่ จากนั้น กรุณาเดินและอย่าลืมกดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ กรุณาเชิญใหม่ค่ะ จ้า พูดยาวซะเหลือเกิน งั้นไปซื้อของให้ลูกอีกคนนึงดีกว่า วันนี้ ฉันเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ โอ๊ย ฉันเป็นคนที่ชอบชนรถคนอื่นจังเลย 7 โมงแล้วเหรอเนี่ย จอดรถก่อน วันนี้ต้องไปทำงานอีกแล้วเฮ้ยวันนี้เนี่ยฉันเนี่ยต้องซื้อกับข้าวให้ตัวเองด้วยนี่ลืมไป งั้นก็ซื้ออันนี้ให้ลูกสาวก่อนละกันนะ วันนี้ฉันกินอะไรดี ลุงคะ ฉันขอเหมือนเดิมค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะเฮ้ย นี่น้อง ลูกของฉัน ไม่กินข้าวเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ รอดีกว่า เสร็จแล้วจ้ะอีหนู อ๋อค่ะ นี่นะ กรุณาเชิญใหม่นะจ๊ะ ไม่ซื้อแล้วค่ะ จ้า ดีนะที่เราเอาถุงผ้ามา ขอบคุณค่ะ เฮ้ย กลับบ้านไปหาลูกสาวดีกว่า ลูกสาวสองคนสุดที่รักเลยเฮ้ยระวังรถด้วย เกือบโดนรถแล้วก็เกือบโดนนักเรียนแล้ว ทุกคนตอนนั้นเราไม่ได้ชนคนนะ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ ไปดีกว่า ลูกจ้ามาแล้วจ้า ลูกจ้ามาแล้วจ้า นี่แกฉันซื้อปลาทูให้แกมาด้วยนะ เดี๋ยวฉันนี่จะไปขย่มปลาให้แกนะ โอเคไหม เมียวโอเค ลูกจ้า นี่จ้า กับข้าว แม่ขาแม่วางไว้เลยค่ะ แม่ขาหนูขอกินเลยละกันนะคะ หนูหิว จ้าจ้าจ้า อ่ะ นี่จ้าลูก ขอบคุณค่ะแม่ เฮ้ย หนูไม่กินผักเลยนะเนี่ยนี่จ้ะแซนด์วิชที่ใส่ผักเยอะๆ ส่วนแม่ก็ขอกินน้ำเขียวๆนี้แล้วกันนะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่คะแซนด์วิชอร่อยมากเลยค่ะ มีแฮม มีผัก แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเฮ้ยแม่คะ หนูเปิดอื้ออะค่ะนั่นหนูขอไปอื้อก่อนแป๊บนึงนะคะ จ้าจ้าจ้าลูก แม่คะงั้นหนูขอย่านั่งรอนะคะ จ้า แม่คะงั้นหนูไปก่อนนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน หนูทนไม่ไหวแล้ว จ้า ไปดีกว่า เฮ้ย พอมาถึงหน้าห้องน้ำไม่ปวดเลยอะ มีแปลกๆ หรือว่าเราเป็นคนที่ ไม่กินเนื้อสัตว์ ต้องกินเนื้อสัตว์นะเนี่ย แมวไง แมวเลย นี่แมวเลย เฮ้ย อย่า อย่านะ อย่านะ กินเนื้อสัตว์นี่ไม่ดีนะลุงนะ หุย แม่คะ หนูจะกินเนื้อสัตว์ เพื่อหนูจะได้อึได้ วิธีการที่จะอึได้อะหนูต้องกินผักเข้าใจไหม แม่กินผักอะไรอะเดี๋ยวหนูก็ขี้เป็น สีเขียวอะ โอ๊ยมันขี้ไม่เป็นขี้สีเขียวหรอกมันจะเป็นขี้ธรรมดา แล้วพอเวลาเราขี้เสร็จเนี่ย แล้วท้องเราเนี่ยก็จะผายลมไม่เหม็น จริงเหรอคะแม่ ใช่ไง พี่เขาอะเวลาผายลมอะเขาอะไม่เหม็นเลยนะ ส่วนแกเหม็นคนเดียวเลย จริงเหรอคะแม่ หืมงั้นหนูต้องลองกินผักบ้างแหละ ต้องหยีมากแน่ๆ งั้นแม่ไปซื้อแซนด์วิชให้หนูก่อนนะ ค่ะแม่ แม่ก็เหลือเงินไม่ค่อยกี่บาทอะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ขอซื้อแซนด์วิชหนึ่งถุงจ้า นี่จ้าเวฟให้พอดีเลย ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยมาแล้ว นี่ลูกจ๋า นี่จ้าแซนด์วิชที่มีผักเยอะ เฮ้ย ไม่น่ากินเลยอะ ยี่มีผักมีมะเขือเทศด้วย ไม่อยากกินเลย แต่ยังไงก็ต้องกิน งำ อร่อยจัง อร่อยจังไม่ขมด้วย ไปจ้ะ ก็ลองไปอืดดู ค่ะแม่ โหย ออกง่ายด้วยอะ่ะ ไม่เหมือนที่เราไม่กินผักเลยอะ่ะ เฮ้ย ผักก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เสร็จพอดีเลย ไปและกดชักโครกเรียบร้อย พี่หนูเสร็จแล้วพี่ จ้าจ้าอ้าว อะไรจ๊ะ หนูขี้เสร็จแล้วค่ะ ไปจ้า ไปจ้าลิลลี่ เขาขี้เสร็จแล้ว ไป ค่ะแม่ เฮ้ย เข้าห้องน้ำก่อน เฮ้ย โล่ง เฮ้ย ค่อยสบายขึ้นหน่อย ไปหาแม่ดีกว่า แม่คะ เสร็จแล้วค่ะแม่ แม่คะ เสร็จแล้วจ้า อ้าว เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ วันนี้เนี่ยแม่จะตอบแทนที่หนูเนี่ยกินผักได้ค่ะสองคน วันนี้แม่จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกัน ฮะ ไปเที่ยว ใช่จ้ะ ไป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  แม่คะ วันนี้ไปเที่ยวไหนเหรอคะ วันนี้ไปเที่ยวสวนสนุกจ้า ฮะ ไปเที่ยวสวนสนุกเหรอจ๊ะแม่ ใช่จ้า ไปกัน แม่คะ แต่เราไม่มีรถทัวร์นะคะ นี่ไง คนขับรถกำลังจะมาด้วย อ๋อค่ะแม่ รีบไปรับดีกว่า เฮ้ย วันนี้เนี่ยน้องเจนนี่เนี่ยเขาเนี่ยบอกว่าให้ไปรับ ไม่รู้เหมือนกันนะ เจ้านายนี่ก็ เฮ้ย สั่งเราอยู่ตั้งนานแหละ รถแท็กซี่ แท็กซี่นั่งได้หลายคนแฮะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮะ มาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ครับ มาแล้ว โอเคจ้ะ รีบไปเลย ไปเด็กๆ ไปกันได้แล้ว คนมาแล้วจ้า โอ้ คนมาแล้ว ไปกันเถอะ แม่คะ นี่แม่มีคนขับรถหรือแม่มีแฟนคะเนี่ย แม่มีคนขับรถจ้า เอ๊ะ คิดอะไรกันอยู่เนี่ย ขอโทษค่ะคุณแม่ เฮ้ย นี่ครับถึงแล้ว เชิญลงไปได้เลยนะ โห สวยจังเลย เห็นไหม แม่บอกแล้วนั่งรถอย่างนี้มาสบาย แม่ค่ะ วันหน้าแม่ก็เอารถแม่มาก็ได้นะคะ แต่ว่ารถแม่มันเยินแล้วอะ โอเคครับ ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายจ้า งั้นผมไปรอนะครับ จ้า ไปกันจ้าลูก เย่เย่เย่ แม่ แม่คะ หนูอยากไปดูหนังค่ะแม่ ได้จ้ะแม่ ใช่จ้ะแม่ หนูอยากไปดูหนัง ได้จ้า เดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาทุกคนไปดูหนังเอง เฮ้ย นี่นี่นี่ มีกอดเจ้าหมีไหม โอ้ แต่น่ารักมากเลยค่ะคุณแม่ จ้า น่ารักก็น่ารักจ้า โห กินผักขนาดนี้ กินผักทุกวันเราจะได้มาเที่ยวทุกวัน จ้า โอเคค่ะ ก็ละครสั้นก็จบประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เองค่ะ